กองเชียร์เชลซีเดือดดาลกันสุดๆ ภายหลังทีมรักตกแต่งบางส่วนของอัฒจันทร์ให้เป็นห้องพักของโรงแรมเพื่อการโฆษณา โดยมีคนที่บอกด้วยว่านี่เป็นหลักฐานว่า ท็อดด์ โบห์ลี่ไม่เข้าใจความสำคัญในการทำทีมฟุตบอลเลย แฟนบอลบางส่วนของเชลซีแสดงความไม่พอใจใส่ทีมรักของตัวเอง หลังจากสิงห์บลูตกแต่งบางส่วนของอัฒจันทร์ฝั่งแมทธิวฮาร์ดิงให้เป็นเหมือนห้องพักของโรงแรมเพื่อส่วนหนึ่งของการโฆษณา ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามันมีการประกาศว่าเชลซีได้จับมือกับฮิลตันโฮเทลเพื่อให้อีกฝ่ายเป็นพันธมิตรด้านโรงแรมของสโมสร และล่าสุดมันก็มีการทำส่วนหนึ่งของอัฒจันทร์ฝั่งแมทธิวฮาร์ดิงให้มีรูปร่างคล้ายกับห้องพักสุดหรู ไม่ว่าจะเป็นการวางเตียงนอนเอาไว้จริงๆ และการเอาเสื้อผ้าแบรนด์ฮิลตันมาวางประดับเอาไว้ การตกแต่งในครั้งนี้ทำให้แฟนบอลเชลซีบางคนเดือดดาลมากๆ อย่างเช่นคนที่พิมพ์ว่าแมทธิวฮาร์ดิงอุตส่าห์ออกทุนเพื่อช่วยสร้างอัฒจันทร์นั้นมันเป็นอัฒจันทร์ส่วนที่มีความพิเศษมากๆสำหรับแฟนบอลเชลซีพันธุ์แท้รุ่นเก่า การแทนที่มันเพียงเพื่อการโฆษณาเป็นเรื่องที่น่าอับอายสิ้นดี เพิ่มมันเข้าไปในลิสต์ที่ว่าโบลี่ไม่เข้าใจอะไรสักนิดได้เลย ถ้าจะบอกว่าตรงนั้นมันไม่มีการติดตั้งเก้าอี้อยู่แล้วก็ได้ แต่คุณกำลังมองข้ามประเด็นที่แท้จริงไป นั่นคือการเอาเตียงมาตั้งในพื้นที่หลักของสนาม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่แฟนบอลที่ถือตั๋วปีของสโมสรใช้นั่งเชียร์มาหลายปี มันเป็นการกระทำที่น่าอับอายมากๆ ถ้าคุณไม่คิดว่ามันน่าอายแล้วล่ะก็ผมก็ขอยอมแพ้ดีกว่า แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ